เก็บตกบรรยากาศงาน TikTok Creator Day นะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูกัน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของการได้เดินพรมสีชมพูนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะแดงแต่น่าจะเป็นชมพูไปก่อน หรืออันนี้แหละที่เขาเรียกว่าพรมแดงแต่เราไม่รู้เองก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ก็คือสวยดีนะคะพยายามจะเก็บบรรยากาศมาฝากน้องคนดูเยอะๆนะคะ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยได้เดินพรมแดงกับเขาเหมือนกัน ไอคอนสยามรถติดมาก เดี๋ยวเราจะพามาดูกันในงานว่ามีอะไรกันบ้างตามมาเลย น้องก็ดูตามมาติดๆเลยนะ ถ้าน้องก็ดูหายไปน้องก็ดูจะหลงพี่อาซ้อนนะคะ คลิปมันจะยาวนิดนึงนะ น้องก็ดูไปหยิบขนมมาได้เลย ก่อนที่เราจะเข้างานนะคะ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างเราก็บอกว่าโอเคเรารู้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเขาบอกโอเคเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวตามเข้าไปค่ะ ภายในงานนะคะก็จะมีบูธของผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นสปอนเซอร์ของงานนะคะ มีขนมมีของกินเยอะแยะมากมายเลย มีเหล่าคนดังเซเลบเยอะแยะมากมาย งานนี้รู้สึกตัวเล็กตัวน้อยมากแทบจะไม่รู้จักใครเลยทั้งๆที่ในนี้มีแต่คนดังทั้งนั้นเลยนะคะ มีหลาย ๆ คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะพี่อาซอเห็นเขาแต่ไม่กล้าไปขอถ่ายรูปเนาะสวยนี่ก็เด็กที่ไหนไม่รู้วิ่งโผล่ตัดมุมกล้องมาพอดีก็เลยติดเฟรมไปด้วยนะคะ น้องรู้จักไหมรู้จักไหมว่าไอ้เจ้านี่ใครนะคะไปไปดูภายในงานกันก็จะเป็นงานประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ แล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะมีโอกาสได้มาอีก ขอบคุณที่ได้มาร่วมงานนะคะ